เฮ้ยตำรวจมา สวัสดีนะครับโบกไม้โบกมือหน่อย ทำมาหากินหน่อย อุ้ย นี่ครับคนมารอตักบาตรกันเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาสโลงเลยเนี่ย ทางน้ำนะครับเราตักบาตรทางน้ำนะครับ ตอนนี้พระยังไม่ออกมาเลยครับดูพวกเราไปก่อนนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วตอนนี้นั่งรอ ดูไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูเนี่ย พอออกมาสักไกลเชียว โอ้เต็มคุ้งน้ำเลยเนี่ย เสียงดังๆก็อยู่ด้านนู้นครับเรือพระเรือนำ ไปไหนกัน โอ้ไม่รู้จะตอบไงเลยอยู่ที่จังหวัด นครศรีธรรมราช เอ้ยไม่ใช่
นี่ใหญ่
หัวตะเข้จังหวัดกรุงเทพ ตอนนี้เรารอเวลาอย่างเดียวเลย ถามพี่เขาบอกพระออกกี่โมงพี่ทุ่ม7 โมง ไม่แน่พระออกแล้วนี่ เราวนอย่างเดียว รอวน ดูเรือแข่งครับดูเรือแข่ง ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ